พลเรือเอกนาโต้ประกาศว่านายปูตินแพ้สงครามในยูเครนไปนานแล้วไม่ว่าทางด้านการทหารทางด้านเศรษฐกิจและทางยุทธศาสตร์ทางด้านการทหารนายปูตินไปรบที่ไหนทหารของนายปูตินเสียชีวิตที่นั่นทุกพื้นที่ที่นายปูตินประกาศว่ายึดได้สถานที่ตรงนั้นคือทุ่งสังหาร คำว่าชนะ มันต้องควบคุมได้ ทุกพื้นที่ที่ปูตินประกาศว่าชนะไม่สามารถเฝ้าระวังลูกปืนลูกระเบิดได้ นี่คือทางด้านการทหาร ส่วนทางด้านเศรษฐกิจถูกคว่ำบาตรไม่ว่าจะเป็นบริษัทโรสเนฟบริษัทลุกคอยและทรัพย์สินของปูตินนอกประเทศไม่สามารถสั่งจ่ายได้แม้แต่1รูเบิล ทรัพย์สินที่อยู่นอกประเทศ ไม่สามารถสั่งเบิกจ่ายได้ไม่สามารถบริหารจัดการได้ไม่สามารถต่อยอดให้มันเกิดเป็นดอกเป็นผลได้ถือว่าสูญเสียอิทธิพลทางด้านเศรษฐกิจนอกประเทศตามหลักแล้วถือว่าพ่ายแพ้ อย่างสิ้นเชิงขนาดนาโต้ต้องระงับการเบิกการจ่ายระงับการบริหารจัดการทรัพย์สินที่อยู่นอกประเทศรัสเซียได้ก็ถือว่าพ่ายแพ้ อันนี้พลเรือเอกนาโต้เป็นคนอธิบายนะแม้แต่ยุทธศาสตร์ในประเทศปูตินก็ยังไม่สามารถปกป้องได้ กามิกาเซ่ของฝั่งยูเครนขีปนาวุธของฝั่งยูเครนโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซีย นายปูตินก็ไม่สามารถปกป้องได้ในทางเชิงยุทธศาสตร์ก็ถือว่าพ่ายแพ้ก็ปกป้องตัวเองไม่ได้ ปกป้องตัวเองไม่ได้จะถือว่าชนะหรือเปล่าอย่างล่าสุดนี้ส่งเข้าไปที่โปคอฟยูเครนตลบตีหนักยิ่งกว่าเดิมสูญเสียพลังงานไปมากกว่า 80% ไอ้พวกที่อยู่โปคอฟนะ อยู่ใต้อาคารอยู่ใต้ตึกยังไม่สามารถออกมารบ เหมือนสงครามเวียดนามได้ ดีแต่หลบมุมดีแต่ซ่อนตัวอยู่ใต้อาคารอย่างนี้จะถือว่าเก่งกล้าสามารถไหมไปหลบอยู่ใต้อาคาร ไม่ถือว่าเก่งกล้าสามารถน้ำมันเอาไปขายนอกประเทศได้ไหมไปก็ไปแบบหลบๆซ่อนๆส่งน้ำมันไปขายนอกประเทศแต่ติดธงชาติประเทศอื่นมันสมศักดิ์ศรีไหมไม่ได้มีอิทธิพลเหมือนเดิมแล้วนะนอกประเทศเพราะว่าหลายชาติ เขาเสื่อมศรัทธา หลายชาติเขาดูหมิ่นดูแคลน ดูอย่างชาตินาโต้ กล้าเอาทรัพย์สินของปูตินนะมาให้ยูเครนผลิตลูกปืนลูกระเบิดสู้กับปูตินปูตินก็ได้แต่ขู่ขู่แล้วก็ขู่อีกขู่ทำไมขู่เพื่ออะไร อย่างเช่นทรัพย์สินแช่แข็งของรัสเซียเนี่ยกลุ่มนาโต้เขายึดนะยึดแล้วก็ส่งให้ยูเครนแต่เขาออกเป็นลักษณะเงินกู้ เขาบอกว่าถ้าหากปูตินอยากจะได้เงินคืนไปเอากับยูเครนเพราะยูเครนเขาเป็นคนเอาไปเขาพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ไม่ต้องแบบไม่ต้องหมายอะไรทั้งนั้นน่ะมึงอยากได้มึงไปทวงเอากับผู้นำยูเครนยูเครนเขาบอกว่า มึงอยากได้มึงก็มาเอาดิเดี๋ยวนี้มีตั้งแต่ลูกระเบิดกับขีปนาวุธมึงจะเอาเงินหรือมึงจะเอาขีปนาวุธ